ไฟเตือนปิดเปิด ระบบถุงลมนิรภัย เราสามารถปิดระบบไม่ให้ถุงลมด้านหน้า และด้านข้างของฝั่งผู้โดยสารทำงาน เมื่อใช้งานที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือคาร์ซีทแบบหันหน้าไปทางด้านหลังกับเบาะนั่งของผู้โดยสารด้านหน้า เพราะแรงกระแทกจากการพองตัวของถุงลมนิรภัย อาจส่งผลให้เด็กได้รับบาดเจ็บร้ายแรงได้ ตำแหน่งสวิตช์เปิดปิดของถุงลมด้านผู้โดยสาร จะอยู่บริเวณด้านล่างของแผงคอนโซลด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร เปิดช่องเก็บของเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าสวิตช์เปิดปิดระบบถุงลมอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมก่อนขับรถ ไฟเตือนระบบถุงลมควรอยู่ตำแหน่ง on เสมอ เพื่อให้ผู้โดยสารที่นั่งเบาะคู่หน้า ได้รับการปกป้องจากถุงลมนิรภัย กรณีเกิดการชนด้านหน้าหรือด้านข้าง ถึงแม้ว่าสวิตช์เปิดปิดถุงลมนิรภัยด้านผู้โดยสารจะอยู่ในตำแหน่ง off ระบบเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับอัตโนมัติ ยังคงทำงานอยู่เสมอนะคะ วิธีการเปิดปิดระบบถุงลมนิรภัย เพียงแค่เสียบกุญแจ และหมุนบิดไปตามตำแหน่งที่ต้องการ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ทักถามเซลล์นก ISUZU ศาลาเชียงใหม่ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บาย